สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนวาดรูปด้วยกาแฟ เตรียมกาแฟ จานกระดาษ แก้วกาแฟ เตรียมพู่กันขนาดต่างๆ ตามลักษณะการใช้งาน อุปกรณ์วาดรูป วันนี้เราจะมาวาดรูปมาริลีน มอนโร เทผงกาแฟใส่จาน เตรียมน้ำเพื่อสำหรับการผสมผงกาแฟ ลงน้ำให้ทั่วบริเวณผิว ผสมผงกาแฟกับน้ำให้มีสีที่อ่อน และลงไปบริเวณที่ลงน้ำไว้ ลงคุมน้ำหนักบริเวณใบหน้าและช่วงตัว ยกเว้นบริเวณที่โดนแสง ผสมกาแฟข้นๆไว้เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน เพิ่มน้ำหนักบริเวณมุมต่างๆบนใบหน้า เช่นข้างดวงตา ข้างจมูก และข้างปาก ค่อยๆกดน้ำหนักทีละชั้นไปตามจุดต่างๆที่ไม่โดนแสง ใส่รายละเอียดของดวงตา โดยเริ่มวาดจากลูกตา ตามด้วยขนตาและคิ้ว เพิ่มน้ำหนักบริเวณเส้นผมเพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้น และเก็บรายละเอียดให้สวยงาม ลง background พื้นหลังโดยการลงน้ำก่อนแล้วจึงลงสีกาแฟ เพื่อให้สีวิ่งเข้าหากัน เทคนิคนี้คล้ายๆกับเทคนิคสีน้ำเปียกบนเปียก ทำพื้นผิวของชิ้นงาน เช่นการหยดกาแฟข้นๆลงไป หรือนำก้นแก้วที่มีกาแฟ ปั๊มลงไปบนชิ้นงาน เพื่อให้ได้เสน่ห์ของการวาดกาแฟ